ជម្រាបសួរ បាទ យើងមករៀនបីភាសា គឺជាភាសាខ្មែរកម្ពុជា ភាសាឡាវលាវ ភាសាថៃ ទាក់ទងនឹងផ្លែជន្លុះ គឺជាផ្លែឈើព្រៃ។ สำบายดี เฮามาเฮียนสามภาษา คือ ภาษาเขมรกัมพูเจีย ภาษาลาว ภาษาไทย เกี่ยวกับหมากไม้ป่า หมากหวดข่า บักหวดข่า สวัสดีครับ เรามาเรียนสามภาษานะครับ คือ ภาษาเขมรกัมพูชา ภาษาลาว ภาษาไทย เกี่ยวกับผลไม้ป่า คือมะหวดนะครับ มะหวดอยู่ตามป่านะครับ ภาษาลาวเรียกว่า บักหวดข่า ภาษากัมพูชาเรียกว่า ជន្លុះ ផ្លែជន្លុះ ផ្លែแปลว่าผล ផ្លែជន្លុះ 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 หน่วยบักหวดข่า หน่วยหมากหวดข่า ผลมะหวด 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 កើតតាមដប់តាមព្រៃក៏មាន តាមป่าตามดงก็มีนะครับ อยู่ตามป่าตามดงก็มี เป็นผลไม้ป่า เป็นผลไม้ป่านะครับ គឺជាផ្លែឈើព្រៃ។ ខ្ញុំឲ្យមើលរូបភាពមួយភ្លែតសិន ให้ดูรูปภาพสักครู่ก่อนนะครับ ให้ดูรูปภาพสักครู่สักประเดี๋ยวก่อน ឲ្យមើលរូបភាពមួយភ្លែតសិន ให้เบิ่งรูปภาพจักคราวก่อน บักหวดข่า หมากหวดข่า มันมีแมงแคงไปอยู่นำต้นยอดต้นเนี่ย មានសត្វល្អិតមួយយ៉ាងទៅនៅត្រួយរបស់ផ្លែឈើនេះ มีแมงกะแท้นะครับ ไปอยู่ที่ยอดของต้นนี้นะครับ ផ្លែជន្លុះ ផ្លែជន្លុះ หน่วยหมากหวดข่า ผลมะหวด ផ្លែជន្លុះ ផ្លែជន្លុះ หน่วยบักหวดข่า ผลมะหวด។